เอาละเกมในครึ่งเวลาหลังครับกลับมาเริ่มกันต่อเกมระหว่างมุสลิมจอมทองครับเจอกับทางด้านมันเดย์ครับวันนี้ โอ้ต้องบอกว่า ยังเป็นมุสลิมจอมทองครับขึ้นนำอยู่1-0โอ้ต้องบอกว่าจังหวะที่พวกเขาได้ประตูเนี่ย อาจจะต้องไปถกเถียงกันนิดนึงครับเพราะว่าจังหวะก่อนหน้านั้นเนี่ย โอ้ทางด้านมันเดย์เนี่ยเหมือนจะได้ฟาวล์แต่ว่าพอผู้ตัดสินไม่เป่าเนี่ย ยิงไม่ตรงกรอบไปครับมุสลิมจอมทอง โอ้แล้วพอจังหวะต่อเนื่องมาได้ประตูครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับมาทำให้พวกเขานำอยู่ต้องบอกว่าคนยิงก็ทำได้ดีครับจังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับที่ได้ประตูครับ โอ้โหแล้วหลบมาสวยตรงกลางแม่จะพิ้วหลบสองไม่ผ่านจังหวะสองยังโอ้โหพยายามจะหนุนกลับมาให้โบ๊ทอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับ
อ้าวจาโม เจอของแข็ง
เป็นตั้งเตะจากป่าประตูขึ้นมาครับ
เจอของแข็งเลย
ตั้งแต่ลูกนี้ทิ้งบอลยาวขึ้นมาข้างหน้าโอ้โหพี่ต่อย แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินมองว่าไม่ฟาวล์ครับง่ายเกินไปครับจังหวะแบบนี้ครับ เบียดกันอยู่แล้วก็ล้มลงไปครับ เป็นซันทันทีครับทางด้านมุสลิมจอมทองครับ
แล้วใครอ่ะโบ๊ทอ่ะโบ๊ทอยู่อ่ะ แล้วแม่งคนเดียวที่ไม่มีเสื้อคนอื่นก็มีเสื้อหมด
เตะทิ้งออกไปเลยครับลี่ โอ้แล้วผู้ตัดสินให้ทุ่มฟาวล์จังหวะนี้มันเดย์ครับแม่ ทุ่มเร็วทันทีครับโบ๊ทพลิกลูกนี้เจอหลุมสองคนล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ ตรงกลางครับ ให้มาโอ้โหแล้วตู่ครับโดนเพรสซิ่งเร็วเลยครับจังหวะนี้ เปิดไม่ผ่านโบ๊ทแล้วจะสวนกลับครับมุสลิมจอมทองให้ตรงกลางถึงหรือเปล่าครับป้าจังหวะสุดท้าย เอ้าแล้วโอ้โหโบ๊ทยิงลูกนี้ขาหลักไม่ดีครับ แล้วจังหวะสุดท้ายนี่จับบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ทางด้านเต้ครับ เล่นเร็วทันทีครับ โบ๊ทจะลุยสองไม่ผ่านแล้ว สู้ครับเจอล้อมหน้าล้อมหลังมาสักครู่เอาแล้วไปจับบอลลูกนี้ไม่ดีโอ้โหแล้วเข้าที่บอลครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับจังหวะสุดท้าย แล้วคราวนี้เข้าจากด้านหลังครับน่าจะฟาวขอโทษกันด้วยครับ นี่ครับโอ้ผู้ตัดสินเรียกมาเลยครับโดนใบเหลืองครับมันเดครับ ตั้งเตะเปิดยาวขึ้นมาก็ไม่มีใครครับข้างหน้า เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของทางด้าน มุสลิมจอมทองครับ เอาแล้วยังไงครับบอลมันตั้งเตะไม่ตรงหรือเปล่าครับ คนที่เตะกองหลังต้องออกมาครับต้องกองหลังต้องออกมาจากกรอบครับ ซ้ำกระดกไม่ผ่านยังได้จังหวะสองมันเดคืนกลับมาให้ผู้สาวตู้ครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาไม่ถึงครับจังหวะสุดท้ายแต่ว่า ลูกนี้บอลเนี่ยออกข้างไปก่อนแล้วครับ กองหน้านี่ยังมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์ทางด้านมันเดครับพี่ต่อยลุยมาแล้วยิงด้วยซ้ายชันแลบก็เตะทิ้งเลยครับลี่ จังหวะเดียวออกข้างไปครับ เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับเราเล่นสั้นครับพี่ต่อย จะทำชิ่งกันลูกนี้ไม่ได้ครับ
วันนี้พี่ดูอะคลิปนี้พี่รักใครรู้ป่ะ นี่ พี่โตพี่โต พี่โคตรดูพี่ดูประจำเลยนะ แม่งนั่งบล็อก VIP เลยอะ
จับบอลไม่ดีจังหวะนี้ครับ
ซุปตามึง ล็อกเกอร์สตาร์ โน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 ออกตัว
บังแล้วพยายามจะไปเข้าด้านหลังอะโบ๊ทฟาวจังหวะนี้พยายามไปอ้อมครับ เจ็บมือเลยครับทางด้านมันเดครับ ตั้งเตะจากยานตัวเองขึ้นมาครับ
แม่งไม่ผ่านร้านขายยาเลยอ่ะ อยู่ไม่มันอยู่นะ
เอาไปเข้าด้านหลังครับ นี่จังหวะแบบนี้เนี่ยรู้จักขอโทษกันเนี่ยเป็นถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับยังไงต้องขอบคุณครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันแล้วก็ โดยเฉพาะผู้เล่นที่ ยกมือขึ้นมาไหว้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนี่ต้องบอกว่าโอ้โห นี่ประเพณีไทยยังคงอยู่อ้าวแล้วบอลให้ยิงเรียบร้อยครับลมโอ้โหคนเดิมเลยครับมานี่ครับกัปตันทีมครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมทำ2ลูกครับ โอ้ ถ้ารู้ว่าสวมปลอกแขนกัปตันทีมแล้วเล่นดีแบบนี้นี่น่าจะสวมตั้งนานแล้วครับ โอ้โห แล้วเปลี่ยนเลยครับ2โอ้ทำประตูที่2ของตัวเองครับ เขาไม่ได้เปลี่ยนมีมาบอกแผนข้างสนามครับ
สกอร์นำ ต้องบอกว่าสกอร์นำเนี่ย 2-0 แล้วเหมือนไม่ต้องรีบครับ
โอ้มันเดย์ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะพยายามจะให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองลงมา สัมผัสประสบการณ์ดูบ้างครับ
ฮัลโหล 1 2ฮัลโหล 1 2เกมก็ยังเป็นของทางด้านมุสลิมอยู่ครับทางขวาง้างยิงลูกนี้ยังติดบล็อกครับได้ลูกเตะมุมแทนครับ เขี่ยสั้นลูกนี้เล่นแล้วดูโอ้โห แม่บอลนำตอนนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ
ใช่ครับ
โอ้จังหวะหลอกอาจจะผิดพลาดแต่ต้องหลอกได้ครับแล้วงัดเข้ามาข้างหน้าลูกนี้ก็เข้าทางอีกแล้วครับโอ้โหเสื้อเขียวนี่ได้บอลตลอดเลยครับยิงไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้เป็นลี่ครับจังหวะยิงไกลเมื่อสักครู่นะด้านซ้ายครับเนี่ยเล่นแบ็คด้านซ้ายครับแต่ว่ายิงเท้าขวา ไม่ตรงกรอบนิดเดียวครับได้ลุ้นทีเดียวครับจังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่ครับ
ต้องบอกว่าสีเสื้อใหม่ครับถูกโฉลกครับวันนี้ได้สกอร์2ลูกเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันเดย์ ต้องทวงคืนมาครับลูกหนึ่งก่อนเอาแล้วพลิกหมุนได้สวยครับไปเอง ให้ตรงกลางแล้วให้ในจังหวะให้คนประกบอยู่ด้วยครับ โดนเนี่ยครับกัปตันทีมโอ้โหบังลูกนี้สวยครับ ทุ่มแล้วเล่นสั้นๆนะครับตอนนี้2คนไม่ต้องรีบครับ มาทางขวา แบมือบอกให้เพื่อนมารับบอลหน่อยครับเอารับแล้วไปเองทางขวาดีลูกนี้บอลยังเข้าทางตัวเองครับโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดจริงนะวันนี้
เรื่องว่าสกอร์มาเข้าทางครับเล่นเกมรับแล้วใช้จังหวะเขาแต่ขัดครับลี่ยิงเสาสองโอ้ โห แม่กึ่งยิงกึ่งผ่านมาจังหวะนี้ครับไม่มีใครครับโบ๊ทอยู่เสาสองแต่ว่าก็เข้าไม่ถึงครับ นี่ครับมันเดย์บอกให้เพื่อนดันขึ้นไปครับจะเปิดลูกโยนยาวดูบ้างครับ ถึงบอลยาวขึ้นมาลูกนี้ยางโมงได้ครับมุสลิมจอมทองกระดกลูกนี้จะให้โบ๊ทก็ยังลึกเกินไปครับในจังหวะสุดท้าย
ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับลูกนี้แต่ทางขวายิง โอ้จังหวะยิงเนี่ยไม่เต็มเท้าครับ
จังหวะกระทบกระทั่งกันยังไงขอโทษกันครับ เป็นเตะมุมในด้านฝั่งขวาของมุสลิมจอมทองครับ ยกไปเสาสองโอ้โหแม่จะวางลูกนี้โดนไม่เต็มครับ
โอ้แล้วควบไปเรื่องนี้เร็วด้วยครับเป็นอย่างเก่าว่าบางทางได้ครับ นี่ต้องลุมครับสองคนเข้าไปช่วยกันครับ โอ้ยิงมาหน้าประตูนี่ต้องบอกเบาไปหน่อยครับ ลี่โหม่งตั้งไว้เก็บได้ครับมันเดย์ ไปเองครับทางด้านซ้ายแล้วตัดสินใจยิงซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ
จังหวะนี้เบียดกันบังคับยิงเท้าซ้ายครับถ้าเท้าขวายิงอาจจะไม่ค่อยถนัดครับจังหวะแบบนี้ครับขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ
ไปกับบอลเนี่ยแหมไปได้เร็วครับแต่เท้าซ้ายเป็นเท้าที่ไม่ถนัดครับดูจากสังเกตการวางเท้ารู้ครับ
ก็ ใช่ครับ
ไปมาแล้วพลิกโดนปั๊มเลยครับโอ้โหจังหวะเท้าเนี่ย ไม่เกี่ยวกันน่าจะเกี่ยวกันเชือกรองเท้าเนี่ย ภูมาโบสเทิร์นอีกทีครับ ผ่านเข้ามาตรงกลางเอาแล้วครับแล้วสั้นโดนตัดแล้วครับตอนนี้มันเดย์ บอลอยู่แชมป์ คืนหลังเลยครับ ทางขวาไปเองตัดเข้ากลางก็โดนดักไว้เลยครับลูกนี้ผู้จังหวะจะตัดเข้ากลางเนี่ยไต่บอลยาวครับ เวลาในสนามตอนนี้เหลืออีกประมาณ9 นาทีเศษๆครับ ยังไงต้องขอโทษสำหรับทีมที่ มารอด้วยครับเวลามันล่วงเลยมาพอสมควรครับต้องขอโทษด้วยครับ ทางสนามเขามีการขยับครับน่าจะเอาทางด้านโบ๊ทเนี่ยออกครับ ลงมาใหม่เนี่ยต้องบอกว่าไม่ต้องขอโทษด้วยครับที่ไม่ทราบรายชื่อครับ แล้วผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นลูกเตะมุมนะครับ เดี๋ยวดูสัญญาณมือด้วยครับให้เป็นลูก ได้ลูกเตะมุมขึ้นมา 3-4 คนเลยครับทางด้านมันเดฟเปิดไปหน้าปากประตูโหม่งตั้งได้เอาบอลยังไม่พ้นนั่นแหละต้องตามไปเก็บจังหวะ2ครับ คุยมาขวาลี่โอ้โหลูกนี้
นี่ก็ลี่นั่นก็ลี่ เขาส่ง สองลี่ ลิลลี่เชลลี่ ตั้งชื่อซะน่ารักเลย
โอ้โห ชื่อบอยซ้ำกันเนี่ยมันไม่แปลกครับแต่ชื่อลี่ซ้ำกันเนี่ยแปลกหน่อยครับ แล้วเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วลูกนี้ได้ลูกแฮนด์บอลครับข้างสนามครับได้ครับมีการขอขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
จะเปลี่ยนตัวครับตอนนั้นมุสลิมจอมทองครับ จะเปลี่ยนกองหลังครับ
3G แม่งเต่า
เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ
มันถึงเวลาไอ้ป๊อปมันดูอยู่อะดิมันดูซ้อนไม่ได้ ในเว็บอะมันดูซ้อนโดนแบน
ขยับเข้าไปแล้วแปรก็ติดกำแพงครับ คนที่ยิงนี่เป็นลี่ครับ โอ้แล้ว นี่ แหมแต่มัวไปเจ็บไม่ได้ครับต้องบอลนี่โดนสวนกลับมาเรียบร้อยแล้วครับ ต้องดูว่าบางทีผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวล์ด้วยครับ มัวนอนนานๆนี่เสียเปรียบครับ แชมป์ โอ้โหโดนบังได้ลูก น่าจะได้ลูกเตะมุมด้วยครับ เปิดมายังติดบล็อกแหมลูกนี้ ขึ้นมาน้อยไปหน่อยด้วยนะมันเดย์ครับตอนนี้อยู่ในป่าประตูมีแค่บอยคนเดียวครับมาป่าประตูอย่างครับ แกง เดี๋ยวขึ้นมา ถือไว้ไม่ทำหล่นนะบางทีเดี๋ยวไปทำหล่นในห้องน้ำนะ ค่อยขึ้นมา ทางขวาลี่ หายมือบอกเพื่อนมาเอาบอลหน่อยครับเปิดข้ามไปกอลลี่เหมือนกันนะจับพักอกลูกนี้ โอ้โหลี่ทั้งสองคนเลยครับ จะตั้งยังไงดีครับ ตอนนี้ได้ชื่อมาเนี่ยมีง่ายๆก็เชอรี่และลิลลี่ครับ แล้วลี่ก็เปิดครับเปิดให้ลี่เนี่ยครับโอ้โห ลี่เปิดให้ลี่ครับ คุมความกลางไขว้ลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับได้ลูกเตะมุมครับ โอ้โหจับแล้วยาวไปครับโดนเตะสกัดทิ้งก่อนเล่นเร็วครับแชมป์ จะไปเอาไปได้ทางขวาผู้บอลออกก่อนครับ โอกาสเนี่ยต้องบอกว่าความคมเนี่ยแบ่งเป็นทางด้านมุสลิมจอมทองอยู่แล้วครับ สกอร์เนี่ยนำ 2-0 เพิ่งได้สกอร์ที่2เนี่ย ช่วงครึ่งหลังเนี่ยแหละครับ ทางขวานี่โล่งทีเดียวโอ้โหแล้วให้มาแบบนี้ก็มีเวลามีพื้นที่ลี่จะแตะบอกไม่ผ่านนะลูกนี้ ได้เป็นลูกทุ่ม ทุ่มแล้วพลิกสวยลูกนี้ทางขวาต่อจากนั้นแปะก้มโบกโอ้โหลูกนี้ก้มโบกจะออกครับ โอ้โหก้มโบกลูกนี้ พยายามจะบังคับให้มันเข้ากรอบครับ เอาข้างสนามครับขยับอีกครั้งครับทางด้านมุสลิมจอมทองครับ เอาทางด้านลี่ออกไปแล้วครับ ตอนนี้เท่ากับเหลือแค่ลี่เดียวแล้ว นี่ครับแล้วทุ่มแบบนี้ฟาวแน่นอนครับ หลักการทุ่มมาทุ่มง่ายนิดเดียวครับปลายจากหัวเนี่ยไปครับเต็มมือครับไม่ต้อง ไปเก่งครับทุ่มก็ทุ่มไปเลยครับ หลักการทุ่มบางทีมันระยะมันสั้นๆเดี๋ยวทุ่มแล้วก็จะฟาวบ่อยครับ บังสวยครับลูกนี้ แล้วบังโอ้โหบังไม่ได้เหลี่ยมเล่นเลยลูก ต้องชมครับแม่ขยันครับทางด้าน ผู้เล่นมุสลิมครับแตะ แล้วโอ้โหลูกนี้พยายามจะบังครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับ ป่าแบงซ้ายจับลูกนี้โอ้โหจับไม่ดีครับลูกนี้ โอ้โหจับดีๆได้ โอกาสตั้งเท้ายิงด้วยนะลูกนี้ โอ้โหเจ้าตัวได้พลาดเองครับรู้ตัวครับเสียดายไหมครับลูกนี้ ไม่มีโอกาสจะเพิ่มสกอร์ให้ทางด้าน มุสลิมจอมทองนะยังทำไม่ได้ครับแล้วมาดู จังหวะของมันเดย์บ้างครับยังต่อบอลไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับแล้วต้องพยายามตะลุยไปโดนเกี่ยวจากด้านหลังครับนี่ครับ เกี่ยวข้างหลังแบบนี้ได้เป็นลูกฟาวแน่นอนครับแล้วระยะเนี่ยฟรีคิกเนี่ยโหได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ โอ้จะเลือกใครเป็น ผู้สังหารระยะแบบนี้ครับ อยู่ที่บอลเนี่ยมีทั้งสองคนเลยครับ แต่ลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับโอ้โห ลูกเนี่ยผ่านกำแพงไปเรียบร้อยแล้วนึกว่าจะเข้าครับ แชมป์ตัดเข้าตรงกลางนี่ต้องระวังครับแม่ตรงกลางเนี่ยอันตรายครับบางทีจะตัดผ่านตรงกลาง อีกทีครับแชมป์หมุน ทางขวาโล่งครับ ต่อยเปิดข้ามมาทางซ้ายจับลูกนี้ลั่นอีกครับโอ้โห จับแล้วไม่ติดเท้าอะไรครับเอาครับน่าจะโดนเปลี่ยนตัวออกด้วยครับทางด้านมันเดย์ ช่วงท้ายแล้วครับนี่แล้วนี่คนที่5ของทางด้านมุสลิมจอมทองครับเรียบร้อยโควต้าหมดเรียบร้อยทางด้านมุสลิมจอมทองครับ ต่อจากนี้ไปครับ1 นาทีเศษแล้วมุสลิมจอมทองต้องเล่นด้วยผู้เล่นเนี่ย7 คนที่อยู่ในสนามครับ แต่ละครึ่งจะมีโอกาสเปลี่ยนตัวได้หมด5 ครั้งครับเพราะฉะนั้นต้องจัดแจง แล้วหลุดไปลูกนี้ยิงโอ้โหติดบล็อกผู้รักษาประตูอีกครับ ยังทำประตูไม่ได้นะลูกนี้ โอกาสใกล้เคียงกับประตูที่3อีกแล้วครับเนี่ย ให้สัญญาณเป็นเตะมุมครับ เปิดแล้ววอลเล่ลูกนี้ไม่เต็มเท้าครับ สวนกลับดูครับวิ่งลูกนี้ตีจังหวะสุดท้ายบอลออกไปก่อนนะโอ้โห ปล่อยบอลกระเด้งกระเด้งกระเด้งบางทีนี่แม่ กระเด้งจนข้ามออกไปแล้วกระโดดสวยครับนี่พังด้วยเข่าที โอ้โหแล้วแต่หลุดไปได้ลูกนี้หน้าประตูโป่งยังปัดได้ครับลูกนี้แล้วยิงซ้ำเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหจังหวะยิงเนี่ยโอ้โห ลูกแรกเนี่ยพุ่งล้มไปเรียบร้อยพุ่งโหม่งไปแล้วครับโอ้โหแล้วออกอาการดีใจอย่างสะใจนี่ครับโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสากลอยู่แล้วแบบรูปแบบนี้ครับ สะใจได้ครับเนี่ย พอถอดเสื้อนี่โดนใบเหลืองเลยครับ ดีไม่โดนใบเหลืองติดตัวอยู่ถ้าโดนใบเหลืองติดตัวอยู่นี่โดนเหลืองแดงได้เลยครับ อ๋อ ครึ่งเวลาหลังเนี่ย เหลือประมาณ20 นาทีเสร็จครับส่วนเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลัง1 นาทีครับ สำหรับคู่ต่อไปเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างทีม วันเพ็ญวัสดุก่อสร้างครับ กับทางด้านบาบอยวิลล่ามาถึงสนามเปลี่ยนเครื่องแต่งกายให้พร้อมเลยครับหลังจากจบคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันต่อครับต้อง ประทานโทษเกี่ยวเรื่องเวลาด้วยครับเนี่ยที่ล่วงเลยมาพอสมควรครับ ก็สืบเนื่องมาจากคู่แรกๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เข้าใจครับยังไงก็อยู่กันอย่าง เอื้อๆกันหน่อยครับ คุมสั้นๆแล้วจับบอลไม่ดีด้วยลูกนี้แชมป์ พยายามจะคึงบอลไปทางขวาสวยครับตอนนี้ขึ้นมามีโอกาส 3-4 คนแล้วบอลมันยังไม่ติดพันแข้งพันขาเอากลับมาให้แชมป์ง้างยิง ติดโอ้โหลูกนี้ โอ้โหจังหวะยิงเนี่ยได้ยิงเต็มเท้าด้วยครับแต่ยังไม่ผ่านบล็อกครับ เปิดไปหน้าปากประตู เอาบอลมาตกที่เท้าครับ ทำท่าง้างจะเปิดหล่อลูกนี้ ไปตรงกลางทีแล้วแปะโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้มันง่ายๆเลยครับ ให้มาตรงกลางครับยืนเดี่ยวๆอย่างนี้ก็แปะเข้าไปเรียบร้อยไล่ขึ้นมาครับเป็น1-3ครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้ผู้รักษาประตูก็แหมต้องบอกว่าเหมือนคาดไม่ถึงครับลูกนี้ว่าจะยิงครับ ต้องชมตั้งแต่คนเปิดก่อนครับเปิดมาในพื้นที่ที่เพื่อนเนี่ยแหมง่ายเลยครับ เอาแล้วจบไปเรียบร้อยเป็นทางด้านมุสลิมจอมทองครับเอาชนะไปวันนี้3-1ครับยังไงเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ จังหวะในเกมเนี่ยอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างครับมีปากมีเสียงกันอะไรเงี้ยจังหวะนี้ครับถือว่า เป็นจังหวะที่ดีครับได้เดินสัมผัสไม้สัมผัสมือกันแล้วก็ กล่าวคำขอโทษกันไปครับ